ก็ ตอนนี้เป็นเวลา 6:30นะครับ 6 โมงเช้านะครับ ประมาณ 6:30ผมก็ ออกมา กินชาร้อนหน่อยครับที่ตลาดนะครับ ทีเนี้ยก็นึกได้ว่า เดี๋ยวจะเลยไป ชายทะเลปากคลอง สักแป๊บหนึ่งไปสูดอากาศดู ยามเช้าตามที่ทะเลปากคลองของกุยบุรีนะครับ ก็นึกขึ้นได้ ก็เตรียม อุปกรณ์มา เตรียมถังเตรียม เสียมมาเล็กๆมาเดี๋ยวจะไปขุด ปูลมให้เพื่อนๆดูหน่อยนะครับ แต่ไปไม่รู้จะมีหรือเปล่า ครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ก็รถไฟตอนเช้ามาพอดีนะครับ เป็นรถไฟขนส่งสินค้านะครับ
ก็เดี๋ยวเราแวะนั่งกินกาแฟกันก่อนนะครับ สั่งชาร้อนไปนะครับ ก็หลังจากเรากินชาร้อนกับไข่ลวกเสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปเดินเล่น ชายหาดชายทะเล ปากคลองเกียวของกุยบุรีนะครับไปกันครับ
ก็ขี่ข้ามทางรถไฟมานะครับ จากตลาดกุยนะครับข้ามทางรถไฟมา ก็ตรงมาเรื่อยๆเลยครับ ตรงไปประมาณสัก 7-8 โลนะครับ จะเจอทางแยกนี่นะครับ แต่เราตรงไปนะครับถ้าเลี้ยวซ้ายไปทางนี้ ก็จะไปเขาแดงไปหรือไปปรานบุรีได้นะครับ แต่เราตรงไปนะครับ พอมาจน สุดถนนแล้วจะมีแยกเลี้ยวซ้ายกับเลี้ยวขวานะครับ เราเลี้ยวขวาครับ เลี้ยวขวาไป ก็จะเจอสะพานข้างหน้านะครับ ก็ขับข้ามสะพานไปนะครับ พอ ข้ามสะพานมาปุ๊บ เราเลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้าย มาข้างวัดนะครับอันนี้คือวัดปากคลองนะครับ เข้ามา ทางซอยวัดปากคลองเนี่ยนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นปากคลองที่เขาจับปลา จับหมึกจับอะไรมาขายนะครับ
นี่แหละครับวัดปากคลองเกียวนะครับ เดี๋ยวเราจะเลยเข้าไปข้างใน ตรงไปอีกครับ ก็ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ ชายทะเลชายหาดกุยบุรีนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าปากคลองเกียวนะครับ ก็ ลองมาเดินสำรวจกันดูครับเช้าๆเดินเล่นสูดอากาศดู สำรวจดูว่า ชายทะเลเนี่ยเช้าๆเนี่ยคลื่นทะเลพัดขึ้นมาเนี่ยจะมีซาก พวกซากสัตว์ซากเปลือกหอยซากตัวอะไรขึ้นมาบ้างครับเดี๋ยวเรามาลองสำรวจดูกันครับว่าจะเจออะไรบ้าง เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆครับ อากาศเช้าๆดีมากเลยครับ ก็เดินรับแดด อุ่นๆเช้าๆนะครับแดดวิตามินแล้วก็ รับถอดรองเท้านะครับถอดรองเท้าเดินแล้วก็รับแร่ธาตุ จากพื้นทรายนะครับ เพื่อให้เรามี ร่างกายได้แข็งแรงขึ้นนะครับ เดินไปเรื่อยๆครับ ก็จะมีพวกซากเปลือกหอย ซากปูซากเปลือกหอยนะครับเต็มเลยแล้วก็นี่ซาก แมงกะพรุนนะครับก็นั่นแมงกะพรุนอีกตัว ผมก็ได้นำถังมาด้วยนะครับแล้วก็เสียม เดี๋ยวเราลองเดินสำรวจไปเรื่อยๆนะครับ ก็ตอนนี้เห็นซากแมงกะพรุนนะครับ ขึ้นบน อ่าวนี่เต็มเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บแมงกะพรุนใส่ถังดูนะครับผมจะเดินไปสัก100 เมตรพอนะครับว่าจะได้แมงกะพรุนสักกี่ตัวนะครับ ก็ ตัวนี้จะตัวใหญ่หน่อยนะครับ ล้างให้มันโดนน้ำหน่อยครับ ล้างมาหน่อย นี่ฮะมันจะมีหนวดเหมือนปลาหมึกนะครับดูกันชัดๆนะ เห็นไหมนี่อันนี้คือหนวดมันนะครับคล้ายๆปลาหมึกเลยครับ เพียงแค่ว่าตัวมันจะโปร่งใสเห็นข้างในเลยครับเนี่ย ก็อย่าไปจับมันนะครับแต่เขาว่าแมงกะพรุนมันมีพิษทุกพันเลยนะเจออีกตัวแล้วนะครับโอ้โหตัวนี้ใหญ่ ใหญ่กว่าตัวตะกี้ครับตัวนี้ใหญ่มากเลยครับ ไปล้างก่อน จะได้เห็นแบบชัดๆเลยนะครับตัวนี้ ไปล้างน้ำก่อน ก็เวลาเล่นน้ำครับ แล้ว แบบอ่าวมะนาวนะครับ พอตอนตกเย็นหรือสวนสนนะครับ พอเวลาตอนตกเย็นเจ้าหน้าที่ก็จะให้ขึ้นนะครับเพราะว่าแมงกะพรุนเนี่ยมันจะ ขึ้นมาตอนเย็นๆค่ำๆนะครับ ก็จะอันตรายต่อนักท่องเที่ยวนะครับ อันนี้หนวดนะครับหนวดมันเหมือนหนวดปลาหมึกเลยครับ เจอแล้ว นี่เห็นชัดเลยฮะตอนนี้ เจออีกแล้วนะครับ โอ้โห เยอะมากเลยนะครับ นี่ตัวหนึ่ง เจออีกแล้วนะครับโอ้โห โอ้เดี๋ยวตัวนี้ดู อ้าว สด สดเลยนะครับตัวนี้ ใสแจ๋วเลยดูดิตัวมัน เห็นข้างในนี่คือ เหมือนสมองเลยนะครับข้างในนี่ เหมือนเป็นมันสมองเลยนะครับ อุ้ยนี่อะไรเนี่ย โอ้ยลูกมันครับตัวนิดเดียวเอง เดี๋ยวเราลองดูซิว่าเดินมาสัก100 เมตรนี่จะได้สักกี่ตัวนะครับ เจอตัวละ ก็มาดูข้างบนนี้สิครับโอ้โห เปลือกหอยนี่ทับถมมาหลายปีเลยนะครับ ก็สวยงามเลยทีเดียวนะครับดู น้ำทะเลคงซัดมาขึ้นมานี่ สะสมงี้คงมาหลายเดือนหลายปีเลยนะครับเยอะขนาดนี้นะครับ นี่มาเจอรูปูลมนะครับ ก็วันนี้ผมตั้งใจมา ดูปูลมสักหน่อยนะครับมาขุด ก็ขุด ไปมันวิ่งออกมาถ่าย ไม่ทันนะครับ มันไวมากเลย แล้วรูมันก็ค่อนข้างที่จะลึกมากเลยนะครับ ด้านหน้าก็คงเป็นฝายนะครับ กั้นระหว่างน้ำจืดกับน้ำเค็มนะครับ พอน้ำคลองไหลมาจากบนเขื่อน ก็มาลงที่ทะเลนี่นะครับส่วนน้ำทะเลนี่คงหนุนไม่ถึงบนฝายนั้นแน่นอนนะครับแต่น้ำจากด้านบนนี่ลงมาถึงแน่นอนครับ เดินไปเรื่อยๆครับนี่ครับน้ำไหลมาตามร่อง ก็ลองเดินสำรวจดูนะครับว่า เช้าๆเนี่ยออกมาเดินเล่นสักหน่อย ดูซิว่ามันจะเจอ ซากอะไรแปลกๆบ้างครับ ก็มาเจออะไรไม่รู้ครับแปลกๆครับเหมือนไข่ครับมันคล้ายๆรวงไข่นะครับ เป็นไข่หรือเปล่าไม่รู้ผมไม่แน่ใจนะครับดูสิครับ ถ้าเพื่อนๆรู้ก็คงแนะนำด้วยนะครับว่ามันคือไข่อะไรนะครับมันคืออะไรครับเนี่ยเป็นพวงเหมือนองุ่นเลยนะครับเนี่ยเราดู แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นไข่นะครับ ไข่สัตว์อะไรสักอย่างหนึ่ง อันนี้ซากปู นะ ตอนนี้ก็ แมงกะพรุนจะเต็มถัง แล้วนะครับ เดินแค่100 เมตรนี่เจอมาก็10 กว่าตัวเอ้ยเกือบ20ประมาณ20 กว่าตัวแล้วนะครับเนี่ยครับจะเต็มถังแล้ว ครับ หลังจากที่ผมได้เดินมาประมาณสัก100 เมตรแล้วก็ตักซากแมงกะพรุนใส่ถังนี้มาด้วยนะครับ ก็ได้เกือบเต็มถังแล้วครับถ้าไปอีกหน่อยนี่ผมเห็นเนี่ย ข้างหน้านี่ครับ อีกหลายตัวนะครับแต่ผมเอาแค่นี้พอครับ โอ้โห ดูสิครับเป็นพันเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวจะตักน้ำล้างตัวที่ผมจับไอ้ข้างบนกันนะครับ โอ้โหเยอะมากเลย ก็เดี๋ยวล้างก่อนนะครับจะเห็นชัดๆนะครับ ก็หลายตัวเลยทีเดียวนะครับ ดูสิครับ ก็ไม่ต้องนับเลยครับ ก็เดินประมาณ100 เมตรก็ได้ประมาณขนาดนี้นะครับไม่ต้องนับเลยครับเพราะว่า ข้างหน้ามีอีกเพียบเลยแล้วตะเกียผมไปตักน้ำในทะเลอ่ะโอ้โห อยู่ในทะเลที่อยู่ริมทะเลนี่ครับ เป็นร้อยเป็นพันเลยครับแค่จุดเดียวนะครับแล้วทั้งชายทะเลเนี่ยจะขนาดไหนนะครับถ้าลงไปอ่ะ ก็บรรยากาศดีมากนะครับอันนั้นเรือ ข้างหน้านี่คือพวกชาวประมงนะครับออกเรือไปหาปูหาปลานะครับ ก็ทางนู้นก็มีนกนางนวลบินเต็มเลยนะครับ ก็ เป็นปากอ่าวเข้าไปในปากคลองนะครับทางตรงนั้นเดี๋ยวผมขากลับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะครับปากคลองเกียวนะครับที่ว่าเป็นปากคลองที่เขา จากพวกประมงเนี่ยครับนำเรือเข้ามา เอาสัตว์ทะเลเข้ามาขายยงชายในปากคลองเนี่ยครับเพื่อให้พ่อค้าแม่ค้ามารับไปซื้อไปขายต่อนะครับเดี๋ยวพอกลับไปเนี่ย ก็จะผ่านจุดของปากคลองที่เขา รับจับสัตว์ทะเลมาขึ้นมา จำหน่ายนะครับเดี๋ยวไปดูจุดนั้นกันครับครับไปก่อนครับ ที่นี่ก็เป็นปากคลองนะครับที่เขาจะ พวกชาวประมงก็จะนำเรือขึ้นมาไว้ที่นี่นะครับแล้วก็เอา พวก สัตว์ทะเลที่เขาหาได้นะครับขึ้นมาที่นี่นะครับ แล้วพวกชาวบ้านก็มาซื้อกันที่นี่นะครับ อันนี้เป็นท่าทางลงนะครับ นะฮะ ก็สวยงามมากเลยนะครับ
ก็เดี๋ยวแวะนั่งกินโอเลี้ยงสักแก้วหนึ่งก่อนนะครับอ้าวเจอเพื่อนพอดีครับ เอาอะไรดี
โอเลี้ยงก็ได้
ก็กลับมาจาก ปากคลองตะกี้นะครับ ก็ แวะ จิบ โอเลี้ยงสักแก้วครับ เย็นๆชุ่มคอครับ
แก้วอเล็กนั่นนะ ใช่
โอเลี้ยงร้านนี้อร่อยนะครับ ชื่นใจดีครับ ก็ร้านนี้เป็นร้านเก่าแก่ มานานแล้วนะครับดั้งเดิมนะครับ ก็ลงจาก ทางรถไฟลงมานั่นนะครับ ก็จากสถานีรถไฟลงมาแค่ 30-40 เมตรก็ถึงร้านแล้วครับ ร้านเห็นได้ชัดมากนะครับ